วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่คอกวัวพี่เบิ้มนะครับฟาร์มของพี่เบิ้มนะครับ อันนี้แม่พี่เบิ้มนะครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาดูวัวพี่เบิ้มนะครับมีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลูกวัวมีกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เลี้ยงแบบไหนนะครับ ต้องถามแม่พี่เบิ้มนะครับ
เลี้ยงแบบปล่อยจ้ะ
แต่แม่เลี้ยงแบบปล่อยครับ
ปล่อยเป็นส่วนเจ้า
ปล่อยแปลงหญ้าได้ไหม
ปล่อยแปลงหญ้าจ้ะถ้าว่าหญ้าที่นี่หมดก็เอาไปแหมแปลงหนึ่งจ้ะ
อ๋อแม่มีกี่แปลงครับ
มีสองแปลง สองแปลงจ้ะ ถ้าว่าเปิ้นเกี่ยวข้าวออกแล้วเขาก็มีที่เลี้ยงเยอะแยะ มาเลอะขี้เต๋อ
แล้วแม่ทำแนวครับแม่ทำแนวทำ
เจ้า ทำนาตัวเจ้าทำนาแล้วก็เขาก็เอาเฟียงมาไว้มันกิน เวลา ถ้าฝนตกเขาก็เอาเฟียงเก็บไว้บน
อ๋อ
หานฮะเนาะเก็บไว้แล้วก็เอาไว้มันกินยามฝนตก
ครับ งัวแม่ไปเดี๋ยวมีกี่ตัวครับหลักๆเลย
โดย อ๋อเดี๋ยวแม่นับก็เด้อ1 2 3 4 5 9เจ้าก็แม่พันธุ์มัน9เจ้า
<laughs> งัวเยอะเกินครับเลยหลง โอ
แล้วก็ลูกมันแถม
้
5ก็หาเกิดออกมาไอ้2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้า5 ตัว
โอ้เยอะแยะครับแม่เนาะเอาไอ้บอกไม่กินหกกันเนี่ย
เจ้า โอ้ ปอดโทกิน
ครับแม่พันธุ์ชาเล่นะครับ ตัวโตมากนะครับ ตัวนี้นะถือว่าสวยนะครับ แล้วแข้งขาใหญ่มากนะครับ ตัวสูงนะครับลำตัวน่าจะมีร้อยประมาณท้ายบ้านท้ายจะมีประมาณ150นะครับ50ต้นๆนะครับ คือลูกสองเองนะครับ ลูกตัวแรกนะครับพี่เบิ้มบอกว่ามันเตะ แม่เตะลูกตายไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วได้ตัวที่สองครับ แล้วมาดูแม่ตัวดำนะครับเป็นแองกัสนะครับ เป็นแองกัสผสมนะครับ แม่แองกัสนี่ครับจะกินหญ้าดีเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ลูกมันตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ก้นใหญ่มากเลยครับ กำลังดูดนมนะครับ แม่แองกัสตัวนี้นะครับจะไม่มีเขานะครับ แล้วก็จะสวยนะครับ แล้วก็ ขาเขาจะโตนะครับ ท้องเขาจะอ่างใหญ่นะครับ การให้ลูกคือสวยเลยนะครับ น้องยุยี่นะครับตัวนี้น้องยุยี่นะครับ แม่บอกว่าชื่อน้องยุยี่นะครับ น้องยุยี่นี่ จะเชื่องหน่อยครับตัวเชื่องหน่อยครับ ตัวนี้นะครับ แม่บอกว่าอย่าเข้าใกล้มันดุนะครับ มันดูแววตานะครับ น่าจะเรื่องมากเลยครับ มียุยี่หนึ่งยุยี่สองนะครับ แม่บอกนะครับ มาห่างๆจากงูตัวนี้หน่อยครับ มาแล้วตอนนี้น้องยุยี่นะครับ เป็นพันธุ์ชาเล่นะครับ ชาเล่ แม่เขาเป็น ชาเล่ผสมบาร์มันนะครับผมเขาแม่เขาออกมาแดงๆนะครับ แล้วเขาก็เลยค่อนข้างเป็นเลือดชาเล่สูงหน่อยนะครับ ชาเล่เขาจะแหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็หน้าเขาจะออกฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ หางเขาโคนหางเขาจะขาวนะครับ แล้วจะเป็น วัวชาเล่พันธุ์ชาเล่นี้จะเป็นค่อนข้างจะไม่ทนร้อนนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกับบราห์มันครับบราห์มันจะทนร้อนกว่านะครับ เราไปดูบราห์มันแดงก่อนครับ ตัวนี้ครับคือพันธุ์บราห์มันแดงนะครับ ลูกของแม่ตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันครับ ลืมไปละ ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยครับ หน้าเขาจะโหนกนะครับ หูเขาจะยาวนะครับบราห์มันสังเกตได้เลยหูยาวนะครับ หน้าโหนกนะครับ ขาลำขาเขาจะสูงกว่าชาเล่แต่ <laughs> มันห่วงลูกมันนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับห่วงลูกมันครับ ดูโหย มาครับมาตามมาครับกลัว ตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับ ตัวแดงนะครับ คือแม่เจ้ายุยี่นะครับ ตัวแดงตัวนี้นะครับคือแม่เจ้ายุยี่นะครับ แม่เจ้ายี่เขาจะออกแดงเยอะนะครับ แล้วเขาจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่การให้ลูกของเขานี่ลูกเขาจะสวยนะครับ แล้วตัวลูกมันนี่มีจื่อหมดกันไหม
มีชื่อหมดเจ้า
เจ้าแม่ตั้งจื่อหมดก็ได้
ชื่อตั้งชื่อหมด
ตัวที่กินนมไม่รู้ไม่ดาวมันจื่อไหม
อันนั้นชื่ออีเงินมันเป็นตัวแม่
อ๋อ
จ้ะแล้วก็ไอ แก้วนี่มีปูน
อ๋อแก้วนะครับ
จ้ะไอแก้วนี่มันเป็นไอแก้วรถฟ้า
แก้วอ๋อมันเป็นอย่างแม่
ก็แม่มันตอนใกล้จะเกิดเนี่ยมันบ่สบายมันเป็นเจ็บเขี้ยวโอ้ยมันเป็นเจ็บปากแล้ว
อ๋อ เป็นปากเป็นปากถ้าเปื่อยไหมเนาะ
อ๋อ เป็นปากมาได้
อ๋อเป็นปากครับเป็นปากเปื่อยอ๋อเป็นปาก
เท้าบ่เป็น
โรคปากเปื่อยครับ
นะ พอ หายได้สักป่วยปากกะหมูได้สัก2-3 วันนี่เกิด
เกิดตอนช่วงป่วยพอดีไหมเนาะ
เจ้าเกิดหายป่วยหายป่วยแล้วก็เกิด
โอ้เกิด
แม่ก็เลยว่าแก้วรอดฟ้าลูกมันออกมาก็สมบูรณ์ดี
โอ้เกือบนะแม่เนาะถ้ามันเป็นหน้าก็เกือบได้ลูกมาเนาะโอ้เสียดายงัว
เจ้า เกี่ยว โอ้ อันไอ้หมอแก้วมาฉีดยาให้จะเป็น10 เข็มบ่
โอ้ หมอแก้วเนาะแม่เนาะอ๋อหมอแก้วฉีดยา
เว้นระยะห่างเจ้า หมอแก้วมาฉีดยา
โอ้ ดีครับเนาะ แล้วก็ ตัวร้อนๆแม่ก็เลี้ยงปล่อยเนาะปล่อยแล้วก็มีแปลงแง่สองแปลงนะแม่เนาะมีปูนครับแม่
เจ้ามีแปลงแง่สอง อ่ะนี่ใต้สภา
อ๋อใต้สุดสะพาน
เจ้ามี
เวลาแม่ไปปุ๊บแม่ก็ไล่ไปเนาะ
ไปนะกะไป
ให้เบิ่มกับปอกก็ไล่ไปเนาะ
เจ้า แม่แปลงหาวมันล่องไปหั่น
อ๋อแปลงเงาเราล่องไปแล้วแม่เนาะเราลอกไปเนาะ
อ้าวสะเอาเจ้า เจ้า หาวล่องไปถนนนั่นนะไปอยู่พุ่งกับเกิดที่มันลงหั่น
อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นขี้งัวนะแม่เนาะที่แม่ตากไว้ครับนี่ก็เป็นมูลสัตว์นะครับ
เจ้า
ที่พี่เบิ้มกับพี่เบิ้มตากไว้นะครับ เอาไว้ขายนะครับใส่กระสอบขายนะครับ
ไว้ค่ะ
ถ้าใครอยากสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ที่ฟาร์มพี่เบิ้มนะครับ เป็นคอกวัวของพี่เบิ้มครับ แล้วเป็นฟางครับแม่ว่าก็ ฟางคอนโดนะแม่เนาะคอนโดฟางคอนโดฟาง
คอนโดฟังคอนโดฟังวัว
คอนโดฟางวัวนะครับ เอาไว้เก็บไว้กับทัดรัดดีนะครับ แล้วก็นั่นก็เป็นคอกวัวนะครับ พี่เบิ้มจะให้อาหาร นะครับเข้ามาชมคอกพี่เบิ้มเลยครับอันนี้พี่เบิ้มทำเองหมดนะครับคอกวัวนะครับ พี่เบิ้มเป็นช่างนะครับ ถ้าใครสนใจจะทำบ้านหรือว่าจะทำอะไรก็ติดต่อพี่เบิ้มได้นะครับพี่เบิ้มเป็นช่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางอาหารของพี่เบิ้มนะครับหลักๆก็ตอนนี้พี่เบิ้มไม่ให้อาหารไม่ให้ฟางตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่เบิ้ม จะปล่อยมากกว่าครับการปล่อยนี้จะทำให้วัวไม่เครียดนะครับจะทำให้วัวแข็งแรงนะครับเพราะว่าได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ไล่ให้เล็มหญ้านะครับวัวจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะภูมิต้านทานโรคเป็นค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงฝนตกหรือว่าหน้าแล้งที่ไม่มีหญ้าครับพี่เบิ้มจะเอาฟางใส่ตรงนี้นะครับใส่รางอาหารแล้วก็ อาหารนะครับเอามาเลี้ยงในนี้นะครับแต่ตอนนี้เอาไว้แค่ตอนเย็น เอาวัวไว้แค่ตอนเย็นนะครับ